ถ้าผู้ชายกินสับปะรดและผู้หญิงกินยาคูลท์น้ำจะหวานจริงไหมคะ
ทำไมผู้ชายถึงมีอารมณ์ทางเพศบ่อย
มันบ่อยขนาดไหนวันละ10 ครั้ง
ไม่รู้เห็นเพื่อนดูหนังโป๊บ่อยมากเลยวันหนึ่ง
คือเพื่อนช่วยตัวเองบ่อย
ยาเสพติดทำให้บ้ากามจริงไหมคะ
<laughs>
ทำไมผู้ชายกับผู้หญิงทุกคนถึงต้องมีขนนะครับ
ขนตรงไหนล่ะ
ถ้าเอาสดแล้วแตกนอกอะค่ะ จะท้องไหมคะ
เอาสดแล้วแตกนอกจะท้องไหมโอเค
ถ้าผู้ชายกินสับปะรดและผู้หญิงกินยาคูลท์น้ำจะหวานจริงไหมคะ
อ่ะฟังว่าอย่างนี้ น้ำอสุจิของผู้ชายที่หลั่งออกมาเวลามีเพศสัมพันธ์ น้ำหล่อลื่นของฝ่ายหญิงซึ่งหลั่งออกมาจากช่องคลอดเวลามีเพศสัมพันธ์อะไรก็ตามที่เรากินเข้าไปมันก็จะออกมาด้วยเพราะฉะนั้นถ้ากินสับปะรดสับปะรดเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลเยอะมากนะลูกสับปะรดลำไยแตงโม นะครับส้มพวกนี้กินเข้าไปนะน้ำอสุจิหวานเจี๊ยบเลย นะส่วนผู้หญิงกินยาคู ผู้หญิงกินยาคูนี่ดีลูก เพราะในยาคูมีแบคทีเรีย แบคทีเรียที่อยู่ในยาคูเนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับผู้หญิงมันจะไปอยู่ในลำไส้ผู้หญิงมันจะไปอยู่ในช่องคลอดผู้หญิงช่วยป้องกันไม่ให้ติดโรคแบคทีเรียที่เราไม่อยากได้ทั้งหลายอันนั้นข้อดี แต่ในยาคูนั้นเนี่ยมันเป็นนมเปรี้ยวมันเปรี้ยวมาก เวลาเปรี้ยวมากพวกเราอยากกินไหม ไม่อยากกินเขาต้องใส่น้ำตาลเข้าไปนั้นในยาคูก็น้ำตาลเต็มเลย เวลาเธอกินเข้าไปมันก็ต้องออกมาในน้ำหล่อลื่นช่องคลอดเหมือนกันก็หวานเช่นกันกินอะไรที่หวานก็หวานกินอะไรที่เป็นแกงออกมาก็เป็นแกงกินอะไรที่เหม็นเน่าก็ออกมาเหม็นเน่านะจ๊ะ
ทำไมผู้ชายถึงมีอารมณ์ทางเพศบ่อย
ทำไมผู้ชายถึงมีอารมณ์ทางเพศบ่อยเดี๋ยวก่อนยืนก่อนต้องถามอันนี้เพราะผู้หญิงชอบถามมันบ่อยขนาดไหนวันละ10 ครั้งวันละ5 ครั้ง3 วันครั้ง หรือมันมากกว่าผู้หญิง
ไม่รู้เห็นเพื่อนดูหนังโป๊บ่อยมากเลยวันหนึ่ง
คือเพื่อนช่วยตัวเองบ่อยในประสบการณ์ของเธอเพื่อนๆเนี่ยเขามาคุยกันใช่ไหม ว่าผมเนี่ยวันหนึ่ง5 ทีเลยฉันอาทิตย์ละ2 หน
5 วันครั้งครับ
5 วันครั้งเดี๋ยวก่อนเฉยๆนะ5 วันครั้งเยอะไหมลูก ไม่เยอะงั้นคุณหมอจะเอาประสบการณ์ที่ไปตามโรงเรียนต่างๆเพราะคำถามเนี่ยคนถามเยอะมากที่สุดเลยว่าทำไมผู้ชายมันถึงชอบช่วยตัวเอง เพราะผู้ชายมีฮอร์โมนเพศชายลูก ฮอร์โมนเพศชายมันจะทำให้สมองสั่งลูกอัณฑะผลิตตัวสเปิร์ม ตัวสเปิร์มก็สร้างอยู่ตลอดเวลาถูกต้องไหม เวลาสร้างอยู่ตลอดเวลามันต้องส่งไปที่ถังเก็บใช่ไหมจ๊ะ ถังเก็บเต็มถ้าผู้ชายไม่ปฏิบัติการก็จะเกิดฝันเปียกใช่ไหมลูกใช่ไหม แต่ตอนก่อนจะเต็มเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้ผู้ชายอยากจะช่วยตัวเองอยากจะเอามันออกเพราะฉะนั้นผู้ชายเวลาคนที่แข็งแรงคนที่สุขภาพดีก็จะมีถังเก็บสเปิร์มเต็มเร็วพวกนี้ก็จะช่วยตัวเองเยอะขึ้นเพราะมันกระตุ้นแล้วฮอร์โมนมันเยอะก็ช่วยกระตุ้นแต่ ถ้าเราทำบ่อยเกินไปมันก็ผลิตไม่ทันเพราะทุกครั้งที่เราช่วยตัวเองมีความสุขไหมลูก มีพยักหน้ากันกึกกักกักเลยเมื่อมีความสุขก็จะติดใจอันนั้นมากเกินไปก็ไม่ดีนะจ๊ะ5 วันครั้งนี่โอเค3 วันครั้งก็ยังโอเค อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็ยังโอเคแต่ถ้าวันละ 2-3 ครั้งเยอะไปหน่อยนะลูกนะ
ยาเสพติดทำให้บ้ากามจริงไหมคะ
<laughs> เราคิดดูซิว่าใช่ไหม คำถามคือยาเสพติดทำให้บ้ากามไหม เราต้องรู้ว่ายาเสพติดมันออกฤทธิ์อย่างไร ยาเสพติดออกฤทธิ์ต่อระบบจิตระบบประสาท มันจะทำให้เราเสียการควบคุมตัวเองพูดง่ายๆคือยาเสพติดทุกชนิดนะตั้งแต่แอลกอฮอล์น้ำท่อมกัญชาเฮโรอีนมอร์ฟีนทุกอย่างจะทำให้คนที่เสพเสียสติครับ ไร้สติควบคุมสติไม่ได้เมื่อเป็นดังนั้นก็จะเกิดปัญหาที่หนูถามเข้าใจไหมฮะเพราะพอมันไร้สติอะไรที่เคยควบคุมอยู่เช่นผู้ชายเขาโดนควบคุมว่าถึงอยากจะมีเซ็กถึงอยากจะมีเพศสัมพันธ์แต่ใจคุมว่าเราเป็นคนดียังไม่ถึงเวลาทำใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ากินยาเสพติดไปอาจจะไปข่มขืนเขาอาจจะไปทำร้ายเขาอาจจะไปทำช่วยตัวเองมากขึ้นก็คือพูดง่ายเสพติดเมื่อไหร่ไร้สติแต่ที่เสียมากกว่านั้นน้องๆเวลาเสพติดมากๆครับ มันจะออกฤทธิ์ต่อสมองส่วนกลาง ทำให้ระบบการควบคุมการสร้างฮอร์โมนเพศชายเสียอนาคตน้องจะไม่สู้น้องจะเหี่ยวนะครับ จูจะไม่แข็งแรงส่วนผู้หญิงถ้าไปติดยาเสพติดก็จะทำให้รังไข่เสื่อมอนาคตก็มีลูกยากมีลูกลูกอาจจะไม่แข็งแรงหรืออาจจะแท้งลูกง่ายเพราะฉะนั้นในวัยรุ่นขนาดนี้ซึ่งเป็นวัยซึ่งกำลังเจริญพันธุ์อนาคตเราจะต้องเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีประเทศชาติอย่าเสพติดนะครับเพราะมันจะเสียสติครับ
ถ้าเอาสดแล้วแตกนอกอะค่ะจะท้องไหมคะ
เอาสดแล้วแตกนอกจะท้องไหมโอเค น้องๆทุกคนเข้าใจคำว่าเอาสดนะเอาสดก็คือฝ่ายชายไม่สวมถุงยางอนามัย แต่เขาป้องกันการคุมกำเนิดว่าถ้าฉะนั้นหลังภายนอกดีกว่าไหม น้องๆครับ ผู้ชายเนี่ยมันมีปัญหา มันมีปัญหาชักช้า แต่หลั่งเร็ว แปลว่าอะไร ขณะที่กำลังมีกิจกรรมอยู่เนี่ยมันต้องชักออกให้ทันใช่ไหมลูก แต่ผู้ชายเป็นพวกชักช้าพวกนี้มันติดใจอยู่ข้างในไม่อยากออก เพราะฉะนั้นบางทีมันถอนไม่ทัน มันก็หลั่งข้างใน และสำคัญที่สุดก็คือผู้ชายวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยคุณสมบัติสำคัญอยู่อย่างหนึ่งเลยนะลูกๆหลั่งเร็วมากนกกระจอกจะไม่ทันกินน้ำเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าบังอาจให้แฟนทั้งหลาย หลั่งภายนอกโดยที่มีสดให้ผู้ชายสวมถุงยางอนามัยปลอดภัยที่สุดครับทั้งไม่ตั้งท้องไม่ติดโรคแถมถุงยางอนามัยรุ่นใหม่เนี่ยนะมันมีสีสันมันมีปุ่มปมมันมีอะไรที่ทำให้มีความสุขสองอย่างด้วยฝึกใช้ถุงยางอนามัยนอกจากชีวิตจะปลอดภัยแล้วยังมีความสุขอีกด้วยจำไว้ ผู้ชายสวมถุงยางได้ดีที่สุดแต่ถ้าผู้หญิงยังกังวลว่าถุงยางมันไม่ได้ปลอดภัย 100% เราควรจะกินยาคุมธรรมดา ยาคุมธรรมดาเนี่ยมีปริมาณฮอร์โมนต่ำในแต่ละเม็ด กินไปแล้วมันดีไงด้วยรู้ไหมกินแล้วมันควบคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วน กินแล้วมันทำให้ตอนมีประจำเดือนไม่ปวดท้อง ทำให้ตอนมีประจำเดือนไม่มีอาการเพี้ยนๆตอนมีประจำเดือนเพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงจะกินยาคุมเลือกกินยาคุมมาตรฐานที่มีปริมาณฮอร์โมนต่ำนอกจากป้องกันการตั้งครรภ์ได้แล้วยังสวยหุ่นดีอีกด้วยนะจ๊ะสิวเสวไม่ขึ้นด้วยครับถ้าจะกินยาคุมฉุกเฉินเดือนหนึ่งกินได้ไม่เกิน2 ครั้งถ้าเกิดกินเกินนั้นมันจะได้ฮอร์โมนมากเกินไปมันอาจจะเกิดเนื้องอกหรือเกิดอะไรต่างๆได้คือคนกลัวยาคุมธรรมดาว่ากินยาคุมธรรมดาที่มีปริมาณฮอร์โมนต่ำเนี่ยประจำเดือนมันจะมาน้อยลงและหามดลูกแห้งซึ่งที่จริงแล้วไม่ใช่นะลูกยาคุมธรรมดาเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้มีประจำเดือนน้อยเพื่อที่ผู้หญิงจะไม่ต้องเสียเลือดประจำเดือนเยอะถูกต้องไหมจ๊ะ ขณะเดียวกันปริมาณฮอร์โมนน้อยก็ไม่คลื่นไส้ไม่อาเจียนไม่อ้วนไม่เป็นสิวนั่นคือข้อดีแต่มดลูกไม่แห้ง
ทำไมผู้ชายกับผู้หญิงทุกคนถึงต้องมีขนนะครับ มีประโยชน์อะไรฮะ
ขนตรงไหนล่ะ
ขนตรงนั้นครับผม
ตรงนั้น โอเค คำถามก็คือ ผู้ชายกับผู้หญิงมีขนตรงนั้นไว้ทำอะไร ต้องตอบไว้ก่อนอย่างนี้ เรื่องที่หนึ่ง ผู้หญิงมีช่องคลอดถูกต้องไหมครับ ในช่องคลอดก็จะมีเลือดประจำเดือนออกบ้างมีตกขาวออกบ้างมีอะไรต่างๆออกบ้างซึ่งบางทีมันทำให้อับ ชื้นเชื้อราขึ้นหรือแบคทีเรียขึ้นก็จะเกิดกลิ่นได้ เพราะฉะนั้นขนแถวนั้นจึงเอาไว้เพื่อที่จะกันไม่ให้กลิ่นมันออกนึกออกไหมครับนะอันนั้นเป็นข้อดีของผู้หญิงขณะเดียวกันเนี่ย ขนมันก็ทำให้เวลามองแล้วมันเกิดอารมณ์อีโรติกใช่ไหมผู้ชายเนาะมองแล้วมันรู้สึกตื่นเต้นอลังการใช่ไหมจ๊ะ นั่นเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เล็มๆให้สวยๆแต่อย่าย้อมสีนะจ๊ะ ทีนี้ของผู้ชายมีไว้ทำอะไร ของผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าผู้หญิงเขาไม่ได้อยากจับเท่าไหร่นักหรอกเธอเพราะฉะนั้นมีตรงโน้นตรงนี้ผู้หญิงเขาก็ไม่ได้อยากจะลูบเท่าไหร่แต่มีผู้ชายมีไว้ทำไมรู้ไหมหลังจากศึกษาไปเรื่อยๆมีไว้อย่างนี้ เวลามีกิจกรรมเนี่ยขนมันต้องหล่นลงมาบ้างใช่ไหม ใช่ไหมครับ ผู้หญิงอาจจะเก็บเอาไว้ฟ้องเรียกค่าเสียหายว่ามันข่มขืนได้ครับมีหลักฐานตรวจ DNA ได้เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายจะไปข่มขืนใครนะโกนขนให้สะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะเพราะว่ามันจะหล่นครับมีประโยชน์แค่นั้นเอาไว้ identify ตัวตนว่าไอ้ตัวนี้แหละมันมามีเซ็กกับฉันโอเคนะ ส่วนเรื่องอื่นไม่ค่อยได้มีประโยชน์มากกลิ่นเกินก็ไม่มีเท่าไหร่